ครับ เข้ามาตรงนี้ครับ กดเซตครับผม นี่ครับ แล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ แล้วก็จะมีสีเขียวๆตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยผมแบบลอง test ในตัวบริษัทนะครับ ผมก็เลยแบบว่าใช้ความเร็วที่แบบไม่สูงมากสักประมาณ 20 ครับผม คราวนี้สามารถปล่อยรถไหลได้เลยครับผม โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ปล่อยได้เลย ถ้าเกิดสมมุติในกรณีผมลองเหยียบเบรกฟึบเห็นไหมครับ option ต่างๆ มันก็จะตัดออกไปครับผม จากตัดไปแล้วนะครับ มันจะเป็นสีเทาแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากใช้อีกครั้งหนึ่ง เข้ามากดตรงนี้ครับ รีซูมฟึบ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม ถ้าขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้หมายความว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าแบบจะยกเลิก cancel ได้เลยครับ ฟึบ จะเป็นสีเทาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตัวนี้จะทำงานต่อเมื่อรถเคลื่อนที่นะครับ กฎเหล็กสำคัญเลยสามารถ control พวงมาลัยได้ แต่ถ้าเกิดเหยียบเบรกระบบจะตัดนะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีเทาแบบนี้คือตัดแล้ว ลองไปทำกันดูนะครับ